สวัสดีครับผมในรายการอัพตัวเทพในวันนี้เราจะมาพูดถึงแพ็คที่เพิ่มสกิลใหม่เข้ามานั่นเป็นสกิลช่วยหมู่นะครับผมเนาะต้องบอกเลยว่า น่าเล่นแล้วก็น่าสนใจนะครับผมเนาะเป็นการตลาดที่ค่อนข้างที่จะ ดูดีนะครับผมเนาะสำหรับโคนามิหรือว่าพี่โคเรานะครับผมเนาะเพิ่งแพ็คแมคแคมมาก็เอาแพ็คที่เพิ่มสกิลการโหม่งนะครับผมเนาะให้ดีขึ้นเข้ามานะครับผมเนาะก็บอกเลยว่า <laughs> ค่อนข้างจะดีแล้วก็ค่อนข้างที่ต้องเสียเงินกันอีกแล้วนะครับผมเนาะมาดูที่ Ronaldo ร่างนี้กันก่อนนะครับผม Ronaldo นี่เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับผมเนาะต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเดียวนะครับที่ผมให้ว่าเป็นตัวน่าสนใจส่วนตัวอื่นนี่ผม มองข้ามก็แล้วกันนะครับผมเนาะถามถึง แพ็คนี้ว่าน่าเปิดไหมนะครับผมเนาะจากที่ผมมองนะครับผมเนาะสามารถ ข้ามได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องสุ่มก็ได้นะครับถ้าใครแบบ ต้องการค่าพลังแบบตึงๆตัวตั้งแต่ตึงๆเนี่ยสามารถข้ามได้ตั้งแต่คนนี้นะครับผมหรือว่าตั้งแต่แพ็คนี้ก็ไม่ได้โอเวอร์หรือว่าค่าพลังตึงขนาดนั้นนะครับผมเนาะเป็นแพ็คที่เน้นโมงอย่างเดียวนะครับผมเนาะต้องบอกเลยว่าและตัวที่ดีๆเนี่ยมีแค่ Ronaldo นะครับจากที่ผมมองนะในแพ็คนี้นะครับผมเนาะส่วนตัวอื่นก็พอไปวัดไปวาได้นะครับผมเนาะ มาดูครับ Ronaldo นะครับ Ronaldo ร่างนี้นะครับผมเนาะอายุ 38 ปีแล้วนะครับผมเนาะสูงคือ 189 น้ำหนักคือ 84 นะครับร่างนี้เป็นจิ้งจอกในกรอบเขตโทษเนาะเป็น Fox in the Box นะครับผมเนาะจะหาช่องดีนะสำหรับสไตล์นี้นะครับผมเนาะ สกิลครับผมสกิลที่ควรเพิ่มให้นะครับผมจะขึ้นให้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ โอเคเนาะ ค่าพลังนะครับ ชึบ จะตันอยู่ที่ 102 นะครับสำหรับ Ronaldo นะครับผมเนาะผมและการปรับนะครับเรามาดูที่ 103 กันก่อนนะครับการปรับ 103 เนี่ยครับผมเราจะขอ ลดในส่วนของ passing ออกครับผม dribbling จะเหลือ 2 ครับ เพิ่มนะครับผมเนาะการจบสกอร์ให้เป็น 12 ลดรองเท้าครับผมให้เหลือ 7 ครับ เพิ่ม dribbling ให้เป็น 4 เหมือนเดิม <laughs> ก็นี่ก็ผมจะเป็น 103 นะครับ การอัพแบบแรกนะครับผมถ้าหากใครชอบแบบนี้นะครับผมเนาะ Kicking Power อาจจะไม่ 90 นะครับผมเนาะแต่ค่าพลัง overall รวมเนี่ย 103 นะครับ สามารถ เลือกเล่นแบบนี้ได้นะครับผมเนาะแต่ถ้าใครอยากจะแบบ ค่าพลังสร้างตึงๆ สามารถเลือกอัพแบบผมได้ ผมมีให้อยู่อีกแบบหนึ่งนะครับผมเราจะตันอยู่ที่ 102 นะครับ การปรับนะครับผมเราจะลด shooting ให้เหลือ 10 ครับผม เลี้ยงบอลเหลือ 4 เหมือนเดิม speed ต้นก็เป็น 12 เหมือนเดิมครับ เพิ่มนะครับผมในส่วนของรองเท้าครับผมให้เป็น 8 แล้วก็เพิ่มความกระโดดนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงของร่างกายให้เป็น 6 นี่จะตัน 102 ครับผมบอกว่าสายนี้จะเน้นโหม่งครับผมมาดูจำครับผมจำ101 เลย heading ก็ 96 ครับผมสายนี้แบบเน้นโขกอย่างเดียวนะครับผมแล้วจบสกอร์ก็ดูคมเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ยิงแรงด้วย 90 นะครับผมสามารถพลิกบอลได้นิดนึงหรือว่าหาช่องพลิกนะครับแล้วก็ยิงได้นิดนึงครับผมมี dribbling 80 นะครับผมเนาะก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับผมเนาะถ้าใครอยากค่าพลัง overall รวม 103 เนี่ยสามารถเลือกสาย 1 นะครับถ้าใครชอบ หรือว่าสายที่ผมแนะนำคือสายนี้นะครับผมเนาะก็เน้นโหม่งเลยแหละเป็น ก็ combo กับ skill ด้วยเนาะที่เพิ่มค่าพลังกันที่เพิ่มการโหม่งให้มีโอกาสดีนะครับผมเนาะก็เจอกันในคลิปถัดไปเหมือนเดิมครับผมเนาะอีก2ตัวจะทยอยลงนะครับผมเนาะก็รอหน่อยนะครับผมเนาะเดี๋ยวคืนนี้เรามีไลฟ์สดครับผมเจอกันในไลฟ์สดได้นะครับประมาณ 1 ทุ่มครึ่งหรือว่า 2 ทุ่มเนาะจะเริ่มไลฟ์นะครับผมเนาะวันเจอกันก็บ๊ายบาย